สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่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 น้องทุกคนวันนี้พาทุกคนมาดู มาชมทุ่งนานะคะเขียวขจีสวยมาก ข้าวกำลังเขียวเลย พอดีขับรถผ่านมาพอดีก็เลยถ่ายให้พี่น้องทุกคนดู ขับมอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์คู่ใจ ว้าว ทุ่งนาที่สวยมาก ท้องฟ้าแจ่มใส ผักบุ้ง อือ